โลกใบนี้ทั้งใบ เหมือนหยุดนิ่ง มนุษย์ถูกเหยียบย่ำจากเชื้อโรคตัวร้าย เรากำลังเดินมาถึงทางแยก อีกทางหนึ่ง คือความพ่ายแพ้ ส่วนอีกทาง มีแสงสว่างแห่งชัยชนะ รอเราอยู่ ในชีวิตจริง ไม่มีฮีโร่ตัวใดออกมาช่วยเราได้ เรา ต้องช่วยตัวเราเอง เราจะช่วยกันทำทุกคำแนะนำ ทุกการป้องกัน เพื่อจะฝ่าฟัน และชนะมันไปให้ได้
ไม่ว่าในยามปกติ หรือในยามที่เราจะเตรียมตัวเข้ารับวัคซีน ต้านเชื้อโควิด สิบเก้า เราจำเป็นต้องทำร่างกายของเราให้แข็งแรง การเตรียมตัวให้ดีที่สุดของเราก็คือการออกกำลังกาย ให้เลิกให้ร่างกายเรามีความแข็งแรง เพื่อจะเข้ารับวัคซีน แล้วเราก็จะมีความมั่นใจ การรับวัคซีนโควิด สิบเก้า ครั้งนี้ นอกจากจะทำเพื่อตัวเอง ยังทำเพื่อลูกหลาน และคนในครอบครัว ที่สำคัญที่สุด ทำเพื่อชาติของเรา ให้กลับมามีความมั่นคง และเดินหน้าเศรษฐกิจ เพื่อชาติบ้านเมืองของเราต่อไป มาร่วมกันออกกำลังกายครับ เพื่อจะ รับวัคซีนได้อย่างมั่นใจ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการออกกำลังกายครับ